แม่นยำจริงๆท่านผู้ชม นี่เหรอเอาข่ายลงกัดไว้ก่อนนะท่านผู้ชม
มีหลักก็เปล่ามีหลักก็อะไรนะไปก่อน
เอาข่ายลงสกัดไว้ก่อน แล้วก็จะลงแหกันนะ
ดึงตีนไปดึงตีนไป จะไปไหนต่อล่ะ
สนุกกันอีกแล้วอากาศเย็นๆมาลงน้ำนะท่านผู้ชม
ไปป่าถนนนั่นเลย
โอ้จะดึงเหรอ ดึงไล่ปลา
พอบ้าง มานี่เราก็เหี่ยว
เฮ้ยปลามานี่แล้วโอ้ยปลามานี่แล้ว <laughs> มันตกใจดิมันเห็นไข่อะ
พอแล้วมั้งหมอเดี๋ยวเอาแค่นั้นแล้วดึงมานี่
โอ้มัน
ติดต่อนะ
ยาวขนาดนั้นเลยเหรอ
100 เมตร จริงมัน 200 เมตรผมตัดครึ่งนึง
โอ้ เนี่ย
ไข่ทะเลไงไข่มหาชัย
อืม อ่า อ๋อ
นี่กินได้เป็นลำเรือแล้วเนี่ยจะ
นะ
เวลาอยุธยา
ได้ไหม
โอ้โหบอกเป็นลำเรือปลาตะเพียนปลาไปยี่สก
เออ
คนไม่มีหลุดแล้ว ดึงกลับมาดึงกลับมา ดึงกลับมา
อ๋อเอาไป ลงเรือแล้วก็ลากเอาไข่นี่นะ
ไม่ละคนลากสองฝั่งเลย
อื
ลาก
ม ได้เป็นลำเรือเลย
โอ้โหเที่ยวนึงไม่รู้ตะเพียนยี่สกปลาจีน
อืม โอ้แสดงว่าปลาเยอะมาก อืมแสดงว่าปลาเยอะมาก
เนี่ยเดี๋ยวต้องให้ดีเดี๋ยวพอมันชนลุกๆก็เบี่ยงเลย ตัวใหญ่ไม่ติดเรามันชนมาชน
เออ
นั่นเอาแล้ว
มีชนละ
เอาแล้วนั่น
สวยสวย โอ้ย2 กิโล ไอ้จ้าแม่นยำจริงๆอ่ะเนาะ
ถึงอะไปถึงอะเลยแล้ว โล8โล9
แม่นยำจริงๆท่านผู้ชม
นี่สวิงอยู่นี่สวิงอยู่โคนกล้วยนี่
ยอมรับยอมรับ
สวิงขังอยู่โคนกล้วย อ๋อ
ฮะ
ได้จริง
สวิงขังอยู่โคนกล้วยเลย
เอาไปนู่นแล้วนู่นน่ะอยู่นู่นแล้ว
อะไร ผมถือไว้นี่แล้ว
โอ้ยอมรับฝีมือเก่งจริงๆไม่มีใครเท่าไม่มีใครเท่า แล้วเดินโยนไอ โยนถึงด้วยโยนแหถึงด้วย เห็นแล้วท่านผู้ชม ภาพอย่างนี้หายากเลย ปลากาย คนเดิมอีกละฝีมือ หัวลงน้ำไม่ได้แล้วก็คนอื่นก็ สู้เราไม่ได้เนาะ
นี่ สวยสวยสวย
แน่นอนจริงๆ
เบลอเลย ตัวเดียว
โอ้โหตัวเดียวก็คุ้มแล้ว2 กิโล
เห็นมันพุบไอ้น้ำอยู่เมื่อเช้า
แล้วรู้ด้วยนะว่าเป็นปลานี้ แต่ก็เป็นปลาอยู่ในคลองเหมือนกับเขาเลยอะ จะไปไหนได้หัวมันก็ออกไม่ได้ หัวก็ออกไม่ได้เลยอ่ะ
ว่ารักมัน12 เซน แหใหญ่ มั่นใจหน่อย
สุดยอดเลยท่านผู้ชม
อ๋อมันลงทัน
สวยงาม
ถ้า
ทันแหใหญ่
เลย
เออถ้าแห
แหเล็กก็ไม่ค่อย
ขี่มันลงไม่ทัน
มันวิ่งลูดเลย หัวมันไม่ติดนี่ วิ่งไป
อ๋อหัวมันติด
หัวชน
โอ
หัวชน
มันห่างไงแหมันห่าง
้ สวยสวยสวย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ท่านผู้ชม
เมื่อเช้านี้เห็นมันหุบน้ำอยู่
ก็เห็น
ผมมายืนดูแต่เช้า
นั่นนะ
อ๋อ
ลูกแหแล้วด้วย
แต่ว่ามันหุบเลยทุ่นไปนะ นิ่งอยู่
แน่นอนจริงๆเลยไม่น่าเชื่อเลย
แอบแอบหน่อยนึงก็ได้แหละจ้องจ้อง
อยู่ที่นายพรานด้วยแต่ไม่ใช่คนที่
เอออย่าเพิ่งให้มันตาย ฝีมือ
เก่งก็ไม่ได้อีก
แล้วไม่ใช่นายพรานคนนี้ก็ไม่ได้ต้องใจเย็น
หมดฟิต โยนแหไม่ถึงหรอกคนอื่นนะ กล้ามไม่พอ
กำลัง
นี่เขาโยนไปถึงกลางนู่นนะ เอาผูกใส่มันไว้ยังไม่ตายนะท่านผู้ชมเนี่ยถือว่าได้สดๆเลย ได้สดๆเลย
เออ อย่าทำให้มันตาย
ลงไปแล้วนะฮะเก็บไว้ ในภาพสวยแล้วครับ